สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมรีวิวบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะครับ หลังนี้นะครับเป็นหลังที่ถูกพัฒนามาจาก แบบบ้านที่เรียกว่าเป็นแบบยอดนิยมเลยนะครับ มีคนสอบถามแล้วก็สั่งซื้อแบบเพื่อไปก่อสร้างมามากเลยนะครับ หลังนี้แต่ว่าตัวที่นิยมตัวเดิมนั้นจะเป็น จอดรถหนึ่งคันนะครับ หลังนี้ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็คือเพิ่มที่จอดรถเข้ามา ให้สามารถจอดได้สองคันนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมระเบียงด้านข้างนะครับ ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านในกันนะครับ ว่าทำไมถึงเป็น ที่สนใจนะครับ เป็นแบบที่ยอดนิยมนะครับอ่ามาดูฟังก์ชันกันเลยนะครับ ด้านในนะครับจะประกอบไปด้วย สามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ การจัดแปลนเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ โดยมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ก็คือโถงห้องรับแขกตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามองจากแปลนก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการแยกครัวออกไปไว้ด้าน ขวามือนะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ และต่อจากครัวนะครับ ก็มีระเบียงชมวิวนะครับ ตรงนี้สามารถนั่งทานกาแฟได้นะครับ อุปกรณ์ชงกาแฟก็อยู่ในครัว ถือว่าสะดวกเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นที่นั่งรับทานอาหารก็ได้อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่คล้ายๆกับ Amazon เลยนะครับ ก็จะมีม้านั่งนะครับ ที่เป็นชุดม้านั่งโครงเหล็กนะครับ แล้วก็ ประดับด้วยไม้จริง หรือจะใช้เป็นไม้สำเร็จรูปก็ได้นะครับ แล้วก็มีชุดกาแฟนะครับ มุมนี้เหมาะมากเลยนะครับ ส่วนห้องครัวก็ ถือว่าเป็นห้องครัวที่เสิร์ฟ บริเวณระเบียงนี้ได้แบบสะดวกมากเลยนะครับแต่ก็ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าห้องครัวเนี่ยเล็กเกินไปนะครับด้านหลังก็ยังสามารถต่อเติมครัวเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่เบื้องต้น ด้วยขนาดที่ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับก็ไซส์ครัวก็จะออกแบบเท่านี้ไปก่อนนะครับเรามาดูฟังก์ชันนะครับในส่วนที่สำคัญกับตัวบ้านก็คือห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับหลังนี้นะครับก็จะมี master bedroom อยู่ข้างหน้านะครับห้องนี้ take view หน้าบ้านได้สบายเลยนะครับมีหน้าต่างแต่ไม่สามารถเดินออกไประเบียงได้นะครับระเบียงก็จะ เสิร์ฟนะครับสำหรับบุคคลสำหรับอยู่นอกบ้านนะครับเดินเข้ามาระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ได้แต่ถ้าอยากชมวิวก็เปิดหน้าต่างได้นะครับส่วนห้องนอนนะครับอีก สองห้องจะอยู่ด้านหลังนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับสองห้องนอนด้านหลังนะครับ ดูฟังก์ชันคร่าวๆแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของ ขนาดของห้องต่างๆนะครับ อ่าเริ่มต้นที่ห้องแรกนะครับห้องแรกจะมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรนะครับ ส่วนความลึกจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับอ๋อ หลังนี้นะครับห้องนอนมีขนาดเท่ากันนะครับทั้งสามห้องเลยนะครับก็คือสามเมตรแล้วก็ลึกสามเมตรห้าสิบนะครับส่วนห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ตรงนี้ก็ยังยังยังถือว่าเป็นห้องน้ำที่ เรียกว่าไม่ได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับก็จะเป็นลักษณะยืนอาบอยู่นะครับยืนอาบแล้วก็ชักโครกเปียกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้โซนแบบ แยกเป็นห้องน้ำส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับเราก็สามารถเพิ่มพื้นที่ด้านข้างได้อีกนะครับ คือถ้าต้องการนี้ก็แจ้งทีมงานเขาปรับแบบให้ก็ได้นะครับถ้าสนใจแบบทางนี้แล้วต้องการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับผม มาดูขนาดของส่วนอื่นกันนะครับก็คือห้องครัวห้องครัว กว้างที่สามเมตรเหมือนกันครับห้องนอนนะครับสามช่วงนี้สามเมตรนะครับส่วนที่แคบที่สุดก็คือ ตรงระเบียง ติดกับห้องครัวนะครับจะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับส่วนความลึกห้องครัวนะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบเท่ากันกับระเบียงนะครับอ่ามาดูที่จอดรถกันบ้างนะครับที่จอดรถมีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะครับนี่คือจอดรถได้สองคันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ากว้างจนเปิดประตูแบบสะดวกมากนะครับก็ยัง เปิดได้นะครับแต่ก็ ก็ติดติดกันหน่อยนะครับอาจจะเปิดได้ทีละคันนะครับ เพราะว่าถ้าอยากจะให้จอดรถได้สะดวกจริงก็ขยายเพิ่มก็ได้นะครับอีกสักห้าสิบเซนนะครับแต่เบื้องต้นเท่านี้นะครับเหมาะกับที่ดินที่ไม่ได้กว้างมากก็สามารถจอดได้สองคันนะครับเปิดประตูเข้าออกได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดพร้อมกันทั้งสองคันนะครับ อ่ามาเดี๋ยวมาดูมาดูรูปแบบกันนะครับ เดี๋ยววิเคราะห์รูปแบบกันเลยนะครับ นี่คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านดูดูกว้างเลยนะครับ ดูแบบคือบ้านที่มีลักษณะหน้ากว้างนะครับ จะทำให้บ้านเนี่ยดูเด่นมากนะครับ มากกว่าลักษณะที่เป็นหน้าแคบนะครับ ยิ่งเราไปเพิ่มจอดรถสองคันหลังนี้ยิ่งยิ่งดูดีเลยนะครับ แล้วก็ ดูโปร่งมากเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่อึดอัดนะครับ ผม บอกได้เลยว่าหลังนี้ไม่อึดอัด ถ้าสมมุติว่า เรายังไม่ได้ขับรถเข้ามาจอดนะครับ เราจอดรถหน้าบ้านหรือตรงถนนในซอยหน้าบ้านเนี่ยโอ้บริเวณตรงนี้นี่คือแบบใช้สอยทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยนะครับ แทนที่ สมมุติไม่จอดรถเนาะก็ทำเป็น ปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่ากว้างมากแล้วก็มีหลังคาคลุมนะครับ เราก็จะได้ร่มจากตรงหลังคาชุดนี้ด้วยนะครับ แถมก็ยังใกล้กับห้องครัวด้วยนะครับ ก็สามารถเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารกันตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูรอบๆบ้านกันครับ รอบๆบ้านจะตกแต่งไปด้วยระแนงนะครับ ฝั่งนี้เป็นด้านหลังครับ เป็นลานซักล้างนะครับ ก็สามารถลงมาซักเสื้อผ้าตากผ้าได้สบายนะครับ หรือจะต่อเติมเพิ่มครัวมาตรงนี้อีกก็ได้นะครับมาส่วนรูปแบบฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นชุดประตูหน้าต่างธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้นแต่ข้างหน้านี้เน้นโอ้ลวดลายจะเต็มเลยครับ ทั้งรูปทรงนะครับอ่าคราวนี้รูปทรงหลังคานะครับ หลังคาจะเรียกว่า ทรงหมาแหงนนะครับ ตัวนี้ถ้ามองด้านหน้านะครับ จะ มองเห็นว่ามันเหมือนกับมันเป็น สาม step นะครับ แต่จริงๆหลังคามันคือ step เดียวนะครับ ชุดบนนะครับ คือตรงนี้ถ้าเป็น step เดียวก็จะประหยัดในเรื่องของค่าก่อสร้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นผืนเดียวกัน แต่เพียงแค่ว่าหักมุมหลอกนะครับ เพื่อให้ดูเป็นสาม step นะครับอ่าแต่ step อีก step หนึ่งก็คือ step ของหลังคาที่จอดรถนะครับ ตัวนี้จะระบายน้ำลงด้านหน้านะครับผม อ่าแล้วก็ตกแต่งไปด้วย ตรงนี้เป็นไม้ระแนงสีขาวนะครับ ก็มีกั้นด้วยโครงเหล็กนะครับ อ่าตรงนี้ถ้าสมมติว่าติดไม้ระแนงยาวเป็นแถบนะครับ มิติของลวดลายก็จะน้อยลงนะครับ ตัวนี้ก็เลยออกแบบให้เป็นโชว์โครงเหล็กด้วยนะครับ ใช้ระแนงสีขาวนะครับ เพื่อตัดกับตัวบ้าน เพราะว่าตัวบ้านนี่ออกแนวเข้มนะครับ เราเลยใช้สีขาวเนี่ยเข้ามาตัดนะครับ รวมถึงตรงคีบปูนคอสลอตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เสริม ความสง่าให้กับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมมีรูปแบบที่ลูกค้า สั่งซื้อแบบนะครับ แล้วก็นำไปสร้างกันนะครับ สร้างเสร็จออกมาแล้วหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวที่สร้างเสร็จก็จะมีจอดรถสองคันบ้าง จอดหนึ่งคันบ้าง เพราะว่ารูปแบบมันเหมือนกัน ต่างกันแค่ จอดรถแค่นั้นเองครับ โอเคครับ เชิญชมได้เลยครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับสำหรับขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้และก็งบประมาณค่าก่อสร้างนะครับว่าค่าก่อสร้างหลังนี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่กันนะครับอ่าเรื่องแรกเลยเรามาดูเรื่องของ ขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับก็คือ สิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนนะครับส่วนความลึกนะครับความลึกจากเสาต้นหน้านะครับถึงเสาต้นหลัง อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับก็คือ สิบเอ็ดเมตรยี่สิบเซนนะครับเพราะฉะนั้น ขนาดที่ดินนะครับโดยรอบ ต้องห่างไม่น้อยกว่าสองเมตรนะครับแต่ด้านหน้าผมเผื่อไว้สักสามเมตรนะครับคือถ้าห่างสองเมตรนี่ขออนุญาต ได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ติดพรบควบคุมอาคารแต่ถ้าน้อยกว่าสองเมตรก็ต้องซิกแซกกันนะครับอาจจะต้องตัดหน้าต่างด้านข้างออกแต่เบื้องต้นเรามาดูกันก่อนถ้าขนาดที่ดินที่ พูดง่ายๆคือพอดีนะครับสำหรับสร้างบ้านและก็ยื่นขออนุญาตปลูกสร้างได้โดยง่ายนะครับข้างบ้านนะครับถ้าสองเมตร หน้ากว้างนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองเป็นสี่ สี่บวกก็เป็น สิบห้าจุดห้า นะครับ ความกว้างที่ดิน สิบห้าจุดห้า ส่วนความลึกนะครับฝั่งนี้สามเมตรด้านหลังสองเมตรก็คือ กันไว้ห้าเมตรห้าเมตรบวก สิบเอ็ด จุดสอง ก็คือ สิบหกจุด สอง นะครับสรุปขนาดที่ดินนะครับไม่ควรน้อยกว่า สิบ ห้า จุดห้า แล้วก็ลึกไม่ควรน้อยกว่า สิบหกจุดสอง แล้วก็คือ สิบหก สิบหก เมตร ยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับ มาดูต่อในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับ หลังนี้ผมคำนวณ พื้นที่ใช้สอยออกมาให้แล้วนะครับ ก็คือกรอบนี้ครับ กรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยรวมที่จอดรถนะครับ ตัดมานี่ ตัดมานี่ แล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็รวมพื้นที่ของบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บันไดด้านหลังด้วย รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นค่าก่อสร้างนะครับ ผมจะคิดต่อตารางเมตรให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะคิดที่ ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เพราะผมเชื่อว่าราคานี้มีผู้รับเหมารับทำแน่นอนนะครับ แต่ราคาอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ ลองสอบถามผู้รับเหมาในเขตพื้นที่ของเราดูนะครับ อาจจะถูกกว่านี้หรืออาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับ คุยกันแล้วอาจจะ ไม่ใช่ราคานี้ เพราะว่าปัจจัยมันอาจจะขึ้นอยู่กับเรื่องของเกรดวัสดุด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมวัสดุตกแต่ง สมมุติเราอยากได้กระเบื้องปูพื้นแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ หรือขนาด หกสิบคูณเมตรยี่สิบ อย่างนี้ก็มีขายตก ตารางเมตรละพันอย่างเงี้ยอ่า ราคาก่อสร้างตารางเมตรละหมื่นสองมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะพูดกลางๆไปนะครับ ลองประเมิน หมื่นสองพัน ไปก่อนนะครับอ่าคูณเลยครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตรคูณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อันนี้ผมรวมที่จอดรถไปเลยนะครับ ในราคาเดียวนะครับ อ่าสรุปแล้วค่าก่อสร้างก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคานี้ก็คือคร่าวๆนะครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ และอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ เพราะบ้านสามารถสร้างได้หลายราคานะครับ ก็อยู่ที่การตกลงกับผู้รับเหมาเท่านั้นเองนะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ